สวัสดีค่ะ เกี่ยวข้าวสำแรงนะพี่น้องเด้อไลตีหนูพร้อมจ้า คลิปนี้ไลตีหนูโดยเฉพาะนะจ้าเด้อถ้าเบิ่งเด้อมันอะไรอยู่บ่หนูนะ รอบนี้ละรอบสุดท้ายนี้ละพี่น้องเบิ่งเด้อ ไปแล้วพี่น้องโตนฟ้าแล้ว หนูโตนฟ้าแล้ว นิทานจอยหนูตะหลง <laughs> โอ้ ว้ายไม่ทันจอยพี่น้องเลย แต่เบิ่งลอกใหม่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งลอกนี้มันอะไรหนูอยู่บ่ เบิ่งนะจ๊ะเด้อเพิ่นไหลหนู <laughs> หนูตะลงขนาดพี่น้องมีท่านจอยจ้ะ โอ้เพิ่นไปเอาเบิ่งอยู่ตะสะมันอะไรอยู่พี่น้องเบิ่งเด้อ เออ หุ่นเฮาหูดังพี่น้อง เบิ่งล็อกนี้มันอะไรหนูอยู่พี่น้อง เจาะขนาดดีแท้เด้หนูก็ได้ โอ้นกหลายขนาดพี่น้องโหโอ้ นกดำๆนะนกหลายขนาดจ้ะ บรรยากาศ บรรยากาศยามแลงพี่น้องมีท่านใช่บ่
เออท่านอยู่ที่ตัวเห็นห้ามไปขั้นซาแล้ว
โอ้ มันก็มีท่านมันก็ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งล็อกนี่นะพี่น้องเนาะมันอะไรอยู่บ่
กันมันแน่ เฮาแน่เลยล็อกมันยังมาแน่เลยเฮาอีสานจะแน่ล็อก
อืม
แล้วคนละโซนมันก็ลามล้อค้างมันอยู่
มันอยู่ล็อกนี่นะ มีท่านจ้อยพี่น้องโอ้ย มีท่านจ้อยพี่น้องเออเบจ้าโตหน้าทงนี่นะ ไม่ได้สักตัวเลยจ้า เบิ่งพี่น้องปล่อยข่าวเนาะ เกี่ยวข้าวซ้ำแรงจ้าแล้วพอดี ทงนี้นะแล้วจ้ามืออื่นเลยอีทงหนึ่งจ้าซิปก็ไรนี่แหละค่ะ เห็นไหมไปคือเล็กเนาะ ล็อกล็อก
พ่อพ่อพ่อ
อ๋อ มันคืออัน
ไปหน้า
เอาไปทางหน้าหูทางหน้าหู จ้าพี่น้องคลิปนี้จบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ถ้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ติดตามเจ๊นุช
ตายแล้วบ่
ติดตามเจ๊นุชไงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รถนี้ไปขายเลยพี่น้องสิบสี่บาทห้าสตางค์แล้วจ้า คลิปนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่ทำมาเบิ่งเนาะขอบคุณค่ะ